ตัวหัวกระดูกสะโพกนะครับ แล้วก็ก้นกบนะครับ ไล่เป็นเส้นลงมาในลักษณะนี้เรากดเข้าไปทางด้านในนะครับ ดูที่ขานะ ให้คนไข้นะกางขาข้างที่มีอาการปวดขึ้นนะค้างไว้ ถ้ามีอาการปวดร้าวลงมาเลยนะครับ มีอาการปวดร้าวลงแล้วก็สอดมือเข้ามาอ่าเราก็จะยืดที่กล้ามเนื้อชั้นลึกตรงนี้นะครับ คนไข้จะรู้สึกปวดร้าวมาที่นี่ก็ได้ ถ้ามันปวดมาก เคยมีอาการปวดจากกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทบ้างไหมครับ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าตกลงเราเป็นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทหรือว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เพราะว่าอาการมันคล้ายคลึงกันมากเลย ตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นก็ปวดหลังร้าวลงขา หรือว่าปวดสะโพกร้าวลงขา หรือแม้กระทั่งปวดที่หลังต้นขาร้าวลงขา แต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทก็จะมีปวดสะโพกและลงขาเหมือนกันเลย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าเราเป็นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทหรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตรวจแยกอาการกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทออกจากโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นครับ ก่อนอื่นช่วยเช็คสัญญาณหน่อยครับ ชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหม ถ้าชัดแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะครับ อาการกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทนะครับ ถ้าเป็นทางแผนไทยเราจะเรียกสลักเพชรจมใช่ไหมครับ มีอาการเกร็งจากกล้ามเนื้อกลุ่มที่เป็นชั้นลึกของสะโพกนะครับ หนีบเส้นประสาท sciatic nerve ที่ลงไปเลี้ยงขา พอเส้นประสาทมัดเนี้ยมันลงไปเลี้ยงขา มันจะทำให้เรารับความรู้สึกแล้วก็สั่งการ การกระดกข้อเท้า การใช้งานพวกนี้ ถ้าเส้นประสาทโดนกดทับก็จะทำให้มีอาการปวดร้าวไปตามกล้ามเนื้ออ่ะตามเส้นประสาทกลุ่มนี้เลย ก็จะทำให้มีอาการปวดทางด้านหน้าแข้งทางด้านข้างหรือหลังตรงน่องขา ซึ่งอาการมันก็จะคล้ายคลึงกับตัวหลังหมอนรองกระดูกทับเส้น แต่มันมีวิธีการคัดกรองในการตรวจแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนให้นะอ่ะได้เนาะสัญญาณชัดอยู่ใช่ไหมครับ พอได้ไหมครับ เดี๋ยวมาพี่อุ้มเข้ามานะครับ ทีนี้ก่อนอื่นจะให้ดูให้นั่งก่อนก็ได้ จะให้ดูอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้น ผมจะสอนวิธี ผมจะแยกสอนวิธีการตรวจหมอนรองกระดูกทับเส้นให้นะครับ แล้วก็ตัวกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทให้ หมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยมันก็วิธีการตรวจจะซิกคล้ายๆกันนะครับ อย่างแรกในการดูหมอนรองกระดูกทับเส้นเนาะเราก็จะดูที่หลังพี่อุ้มยืนครับ ต้องต้องนั่งใช่ไหมถึงจะเห็นหัวใช่ไหมพอได้เนาะอาการปวดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นส่วนใหญ่มันจะเกิดที่บริเวณหลัง แต่ถามว่าบางคนก็ไม่ปวดที่หลังนะครับ บางคนมาปวดที่สะโพก บางคนก็ไม่ปวดที่สะโพกหรือหลังเลยมาปวดที่ขาเลยก็ได้นะครับ มันขึ้นกับว่าระหว่างที่เราเป็นเนี่ยมันมีการอักเสบของตัวหมอนรองกระดูกไหม แล้วมันทำให้ตัวกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆนี้อักเสบไหม ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะตรวจประเมินได้ก็คือการก้มตัวกับหลัง ถ้าการก้มตัวกับหลังพวกนี้มันทำให้อาการมันเยอะขึ้น เราก็จะสงสัยว่ามีอาการกดทับของเส้นประสาทนะครับอ่ะไหนพี่อุ้มลองก้มให้ดูหน่อย ถ้าเราก้มลงไปแล้วมีอาการปวดแปลบร้าวลงไปเลยเนี่ยเราสงสัยแล้วว่าคนไข้น่าจะมีปัญหาจากตัว หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็ได้นะครับเกี่ยวกับหลังนะเนาะเพราะว่ายังไงฮะกล้ามเนื้อหนีบเส้นอยู่ตรงนี้นี่เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยทำไมเขาเจ็บล่ะถูกไหมอืมอ่าลองดูเนาะตัวที่หนึ่งนะครับอันที่สองอ่ะมาดูวิธีการเช็คหมอนรองกระดูกทับเส้นอีกอันหนึ่งคือตัวเอียงเอียงด้านข้าง เอียงมาให้สุดถ้ามันมีอาการปวดนะครับมีอาการปวดร้าวลงตามที่เรามีอ่ะ พวกนี้เราก็จะสงสัยได้ว่ามันมีการ อักเสบหรือว่ามีการกดทับของหมอนรองกระดูกทับเส้นก็ได้เหมือนกันอ่ะลองดูอีกข้างนึง เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะแล้วลองลองเช็ดดูนะว่าเราเป็นหรือเปล่านะครับ โอเคอ่ะทีนี้ลองมาดูทางด้านหลังบ้างเอามือจับที่สะโพกแล้วก็ดันแอนหลัง โอเคถ้ามีอาการปวดเป็นไงครับอาการปวดร้าวลงไปที่ขาเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราขยับที่หลังอย่างเดียว มีอาการปวดร้าวลงไปที่ขาได้อย่างไรดังนั้นเราก็จะสงสัยว่าตัวนี้แหละอาจจะสงสัยเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับอ่ะต่อนั่งครับเดี๋ยวเราจะลองมายืดเส้นประสาทกัน วิธีการนะ เราให้พี่อุ้มนั่งค่อมหลังลงค่อมไหล่ลงเอามือไขว้หลังไว้ในลักษณะนี้นะไขว้หลังไว้ ทีนี้ค่อยๆยกขาข้างที่มีอาการปวดขึ้นกระดกปลายเท้าขึ้น ถ้ามีอาการปวดร้าวจากสะโพกนั้นลงไปขาเราก็สงสัยได้ว่าน่าจะมีปัญหาจากตัวหลัง ร่วมด้วยเนาะเพราะว่าเรามีการค่อมที่หลังแล้วก็ยืดที่เส้นประสาทอีกข้างหนึ่งครับนี่มันจะแสดงถึงอาการกดทับของตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นก็ได้ โอเคอ่ะทีนี้นอนครับ พอได้ไหมพอได้ไหมใครที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นลองแชร์ดูนะว่าทำท่าพวกนี้แล้วเนี่ยมันมีอาการปวดอย่างที่ผมบอกไหมเนาะอ่ะอีกอันนึงนะ ลองให้คนไข้นะครับ อ่า เนี่ย หนีบนะ แล้วจามแรงๆจาม อ่าอย่างนี้ถ้ามันมีอาการปวดแปลบไปที่หลังเราก็สงสัยว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นก็ได้นะครับหรืออีกอันนึงอ่ะลองก้มขึ้นมาสิ ลองนั่งแบบนั่งนั่งขึ้นมาเหมือนคู้ขึ้นมาอย่างนี้อ่าก้มขึ้นมาเลยนั่งนั่ง แล้วชันเข่านั่งชันเข่าเออนั่งชันเข่าแบบนี้ก็ได้ครับ อ่ะแล้วเหน็บบีบไปเลยแล้วจามแรงๆอ่าอย่างเงี้ยถ้าเผื่อมันมีอาการแปลบร้าวลงขาไปแสดงว่าเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นโอเคไหมนี่คือวิธีการคัดกรองหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแบบง่ายๆเลยนะอ่านอนครับ จบแล้วครับสำหรับหมอนรองกระดูกทับเส้นถ้าใครที่ทำพวกนี้แล้ว มีอาการปวดอย่างที่ผมบอกเนี่ยสงสัยได้เลยว่าน่าจะมีปัญหาจากตัวหมอนรองกระดูกเนาะทีนี้เรามาดูกันว่า ตัวกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทเป็นอย่างไรและเดี๋ยวพอละพอตรวจกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทแล้วใครมีอาการของกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทผมจะสอนวิธีการรักษาให้นะอ่ะมาดูกันวิธีแรกเลยนะครับเราจะยกขาคนไข้ขึ้นในลักษณะนี้เนี่ย นะฮะเห็นไหมฮะ ถ้าคนไข้ยกขาข้างที่คนไข้มีอาการปวดนะเทียบกับข้างที่ไม่มี ตัวนี้จริงๆถามว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยก็มีอาการได้เหมือนกันนะยกแบบนี้ก็มีอาการได้เหมือนกันนะครับมันแค่จะบอกได้ว่ามีการกดทับของเส้นประสาทหรือเปล่าอ่ะสมมุติว่าผมยกขาขึ้นมามีอาการปวดแล้วเนาะผมหย่อนลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ใช้มือนะคลำไปที่บริเวณก้น จุดที่เส้นประสาทเขาออกมาเนี่ย คลำไปแล้วมันมีอาการแปลบร้าวไปที่ขาแปลบแปลบร้าวไปที่ขาเราจะสงสัยว่าเขามีปัญหาของตัว กล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทอยู่นะครับเห็นไหมฮะ เวลาเราคลำนะผมผมยังไม่ได้บอกจุดที่คลำอ่ะให้นอนตะแคงก่อนก็ได้มาดูวิธีการนอนตะแคงนอนตะแคงหันหน้าไปด้านนู้น ข้างเอาข้างที่มีอาการปวดขึ้นนะครับแล้วก็นอนทับข้างที่ไม่มีอาการปวดนะครับงอเข่าข้างนี้ขึ้นครับอีขาขาเหยียดตรง อ่ะ มาดูใกล้ๆนะเห็นนะตรงนี้นะครับ ตัวหัวกระดูกสะโพกนะครับ แล้วก็ก้นกบนะครับ ไล่เป็นเส้นลงมาในลักษณะนี้เรากดเข้าไปทางด้านในนะครับ ถ้ากดตรงนี้แล้วมีอาการแป๊บร้าวลงไปที่ขาเนี่ยก็คืออาการของกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทนะครับ โอเคไหมครับก็คืออาการที่มีปัญหาของ piriformis muscle ที่มันเกร็งตัวพวกนี้นะครับ นี่คือกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทไม่ใช่หมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วเนาะแต่ถามว่ามันเป็นร่วมกันได้ไหมเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายนะอ่ะมานอนหงายครับ โอเคต่อมาอีกอันนึงก็คือท่านี้ครับเมื่อกี้ผมทำตอนแรก แล้วเราก็กดไปตำแหน่งนั้นเลยนะตำแหน่งที่นอนนอนตะแคงเมื่อกี้นะ คำจากตรงก้นกบตัวล่างสุด ischium tuberosity มาที่ที่ greater trochanteric นะครับแล้วกดเข้าไป จะมีอาการแป๊บแป๊บร้าวลงมานะครับเวลากลิ้งไปกลิ้งมามีอาการพวกนี้เราสงสัยเป็นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทครับ พอได้เนาะโอเค โอเคไหมครับพอได้ไหม พอได้นะต่อมาเราทำงี้ครับวิธีการเช็คผมสอนไปสอง test แล้วนะ test ที่สามตั้งขาอย่างนี้นะครับแล้วบิดขาในลักษณะนี้ครับ ตั้งขาอย่างนี้บิดขาแบบนี้ถ้าคนไข้มีอาการปวดร้าวลงมาที่ขา ปวดร้าวลงมาที่ขาจะสงสัยว่าเป็นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทเหมือนกันนะครับจากท่านี้เอง นะ เปรียบเทียบกับอีกข้างนึงนะถ้าอีกข้างนึงเนี่ย negative คือไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ย ก็แสดงว่า ไม่ได้มีอาการนี้อยู่ โอเคไหมพอได้เนาะ พอได้เนาะอ่ะเพื่อ confirm ว่ามันอาจจะเป็นการกดมาจากตัวหลังเราจะให้คนไข้นอนตะแคงอ่ะให้คนไข้นอนตะแคงแบบเดิมเลยก็คือเอาข้างที่ปวดขึ้นนะครับแล้วก็งอเข่าไปในลักษณะนี้แล้วก็บิดขาขึ้นในลักษณะนี้ นะครับถ้าคนไข้บิดอย่างนี้ปุ๊บมันไปกดทับที่เส้นประสาทมีอาการปวดร้าวไปที่ขา เราก็สงสัยว่าคนไข้มีอาการจากกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทครับ โอเคไหมพอได้นะ มีใครมีปัญหาอยู่ไหมฮะกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทแล้วเราไม่รู้ว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นไหม ทำดูทำดูอ่ะทีนี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะ แล้วใครจะทำให้แบบนี้ มาดูวิธีการทำเองนะอ่ะลองมาดูทำเองบ้างวิธีการง่ายมากนอนตะแคงอย่างนี้แหละครับเหยียดขาตรง ดูขานะครับ ดูที่ขานะให้คนไข้นะกางขาข้างที่มีอาการปวดขึ้นนะ ค้างไว้ ถ้ามีอาการปวดร้าวลงมาเลยนะครับมีอาการปวดร้าวลงมาเลยแล้วเราสงสัยว่ากล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทแล้วครับ แค่นี้เอง วิธีการตรวจง่ายๆนะฮะ อ่ะแล้วเราก็จะเปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่งดูถ้าอีกข้างหนึ่งทำแบบเดียวกันไม่มีอาการเลยเราไม่เป็นไรนะตัวนี้ไม่มีปัญหาสุดท้ายนอนนั่งครับ หย่อนขา นั่งหย่อนขา โอเค วิธีการก็คือให้เอามือนะจับตรงนี้นะฮะ คนไข้ออกแรงกางขาออกผมจะบีบเข้านะหนึ่งสองฮึบสู้กัน ถ้าคนไข้มีอาการปวดร้าวลงที่ขา มีอาการปวดร้าวลงที่ขาเราสงสัยว่าน่าจะเป็น กล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทเหมือนกันครับ โอเคไหม จบแล้วสำหรับแค่นี้อ่ะนอนได้ ประมาณนี้นะครับวิธีการตรวจประเมิน กล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทว่าแยกกันอย่างไรนะก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะถ้าเรารู้ว่าเราเป็นโรคอะไรเราจะได้รักษามาได้ตรงจุดแต่อย่างที่บอกที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นว่าเราเป็นทั้งหมอนรองกระดูกทับเส้นทั้งกล้ามเนื้อหนีบเส้นก็ได้นะจริงๆแล้วมันอาจจะเกิดร่วมกันก็ได้ซึ่งมันเป็นการที่แยกยากมากๆเลยดังนั้นวิธีการรักษาควรจะทำไปร่วมๆกันก็จะช่วยได้ดีนะครับแต่ถ้าเรามีอาการทางด้านสะโพกเยอะเราก็ยืดสะโพกเยอะหน่อยถ้าเรามีอาการที่หลังมากเราก็เน้นที่หลังร่วมด้วยเยอะหน่อยโอเคไหม พอได้มีคำถามไหมครับอ่ะมาดูวิธีการแก้กันวิธีการแก้ท่าที่หนึ่งนะกอดเข่าชิด นี่เลยถ้าเป็นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทนะกอดเข้าไปตรงๆก่อนนะครับยืดที่บริเวณก้นก่อนเลยนะยืดค้างนับหนึ่งถึงสิบ ทำ สามถึงห้ารอบก่อนนะครับพอได้เนาะ นี่ท่าที่หนึ่งนะ โอเค นี่คือท่าที่หนึ่งนะครับเรากอดเข้าไปตรงๆนะอ่าต่อไปท่าที่สองเรากอดทะแยงหาไหล่ด้านตรงข้ามนะครับ เห็นไหมฮะมันจะเป็นกล้ามเนื้อคนละมัดแล้วนะคือมันเหมือนจะคล้ายกันแต่มันไม่คล้ายเพราะมันจะได้กล้ามเนื้ออีกคนละส่วนดังนั้นเราต้องยืดให้เหมาะให้ถูกนะครับเวลายืดเรายืดค้างไว้นิดนึงนานสักสิบห้าวินาทีแล้วเวลาค้างไว้ต้องถอนหายใจออกยาวๆเพื่อให้กล้ามเนื้อมันคลายแล้วก็คลายไปทั้งตัวนะครับการถอนหายใจออกยาวๆจะทำให้อาการปวดมันดีขึ้นนะครับ พอได้ไหมพอได้ไหม โอเคนะครับนะ โอเคต่อไปสองท่าแล้วนะท่าที่สามชันเข่าขึ้น อ่าเป็นเลขสี่ครับให้เป็นเลขสี่อ่า แล้วก็สอดมือเข้ามาอ่าเราก็จะยืดที่กล้ามเนื้อชั้นลึกตรงนี้นะครับคนไข้จะรู้สึกปวดร้าวมาที่นี่ก็ได้ถ้ามันปวดมากไม่ต้องแบบทำจนแบบเจ็บมากนะทำแค่รู้สึกว่ามันตึงๆเฉยๆ ถ้าอาการมันดีขึ้นแล้วก็ผ่อน แต่ถ้ามันปวดมากเราก็เอาเท่าที่ได้นะครับจำนวนครั้ง สามถึงห้า รอบนับค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาทีหรือจะนานกว่านั้นแล้วแต่นะความสามารถแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับถ้าใครเจ็บมากก็ ทำบ่อยๆเอาแต่ถ้าใครเจ็บน้อยหน่อยนานๆทำครั้งก็ทำเยอะหน่อยก็จะดีโอเคไหม พอได้นะครับพอได้นะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายกอดเข่าชิดอกนี่คือการยืดอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะสอนท่าเพิ่มความแข็งแรงให้นะครับสักสามท่า แล้วให้ทำอย่างเงี้ย เช้าเย็นอย่างน้อยนะจริงๆถ้าทำเยอะกว่านั้นจะดีมากเลยครับแล้วก็ผ่อน อ่ะกอด ยืดเอวส่วนล่างไปด้วยนะครับ ถามว่าอีกข้างหนึ่งทำไหมทำแต่ทำไม่ต้องเยอะมากนะครับทำไม่ต้องเยอะมากมันจะช่วยเสริมทำให้อาการมันดีขึ้น พอได้เนาะ โอเค นี่คือการยืดกล้ามเนื้อนะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบห้าทำ สามถึงห้า รอบสุดท้ายอ่ะขอยืดอีกท่าหนึ่ง เอาขาไขว้ไปด้านนี้ อ่าใช่ครับบิดลำตัวนะตัวบิดมาด้านนี้ครับ ยืดที่เอวตรงสะโพกนะครับทางด้านข้าง พอได้ไหม ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ ห้า ผมจะใช้ประมาณสักสิบถึงสิบห้านะแล้วแต่นะ อยู่ที่ความตึงของกล้ามเนื้อคนไข้ถ้าคนไข้แบบตึงมาก เราก็ค้างนานหน่อยถ้าคนไข้ตึงไม่เยอะเราก็ค้างน้อยหน่อยก็ได้นะครับแล้วก็จะได้ไปท่าอื่น เอาไปท่าที่มันตึงมากที่สุดนะจะดีนะครับ โอเคเนาะ พอได้เนาะวิธีการยืดนะครับอ่ะทีนี้มาดูวิธีการเพิ่มความแข็งแรงอ่ะพี่อุ้มนอนตะแคงสมมุติว่าคนไข้ปวดสะโพกข้างขวานอนตะแคงทับขวาข้างบนครับ อ่ะตะแคงทับซ้ายเอาขาขึ้นบนนะ ทำ clamshell งอเข่าขึ้นสองข้างเนาะทำ clamshell อ่ะแบบนี้ครับ ให้คนไข้นะตัวไม่บิดนะครับตัวไม่บิดอันนี้คือการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงแล้วนะฮะเราจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อที่มันเกร็งเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นแล้วอาการเกร็งมันจะน้อยลงในอนาคตนะอ่ะกางขา แล้วก็เอาขาลงครับ อ่าวางลง สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะทำ สามถึงห้า เซตเหมือนกัน ไปเลยครับ เวลาลงลงช้าขึ้นขึ้นธรรมดานะครับขึ้นขึ้นธรรมดาลงลงช้านะครับ พอได้ไหมพอได้ไหม จะเกร็งที่กล้ามเนื้อตรงนี้นะครับสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตช่วงแรกๆเอาสักเซตสองเซตก่อนก็ได้แต่พอเริ่มเก่งขึ้นเอาเยอะขึ้นหน่อยนะเอาเยอะขึ้นหน่อยถ้าดีหน่อยเลยเนี่ยเอายางยืดมาพันที่ขาอ่ะยกขึ้นมาครับพี่อุ้มยกขึ้นมา เหมือนมีคนกดขาอย่างนี้แล้วก็ปล่อยลงช้าๆ แบบนี้กล้ามเนื้อมันจะโดนมากแล้วมันจะแข็งแรงมากขึ้นกล้ามเนื้อก้นมันจะเก่งมากแล้วจะดีมากเลยครับโอเคนะพอได้เนาะ อ่ะท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่สองเหยียดขาตรงครับเหยียดขาคู่เหยียดตรง อ่ะยกขาขึ้นฟืบไม่สูงไม่สูงประมาณนี้เท่ากับเลยหัวไหล่มานิดหน่อยแค่นั้นแล้วก็วางลง พอได้ไหมเอาไปใช้เลยนะครับพวกนี้นะ สอง ดีไหมครับนี่เห็นไหมฮะกล้ามเนื้อสะโพกเขาจะทำงานเยอะขึ้น ดีจังเลยผมไม่ต้องไปเอ็กซ์ไซส์เองถ้าเอ็กซ์ไซส์เองผมจะเหนื่อยมากและพูดไม่ได้เลยนะอันนี้มีพี่อุ้มทำให้ พอได้นะ พอได้เนาะโอเค อ่ะต่อไปท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปนอนคว่ำครับนอนคว่ำเอาขาหย่อนออกมานอกเตียงเนาะ อ่ะขาข้างนี้ครับงอเข่า แบะขาข้างนี้ออกมานอกเตียงฝั่งนี้ครับ ยกขาขึ้นเกร็งสะโพกค้างไว้ไม่สูงประมาณนี้ประมาณเท่ากับไหล่สูงไหล่นิดเดียวเกร็งก้นนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบแล้ววางลงช้าๆเห็นไหมฮะกล้ามเนื้อตรงนี้จะเกร็งมาก เกร็งขึ้นอันนี้คือข้างที่ปวดนะ <laughs> อย่าสับสนนะครับเมื่อกี้ผมทำข้างขวาแต่พอดีเรากลับกล้องไม่ได้เอาข้างนี้นะข้างที่ปวดไว้อย่างนี้นะหย่อนขาข้างเตียงแล้วก็ยกขึ้นเนาะ พอได้เนาะ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต สามถึงห้าเซตแล้วแต่ความสามารถเลยแรกๆก็ค่อยๆทำสักเซตสองเซตหลังๆทำให้ได้เยอะพวกนี้ทำแค่วันละรอบก็พอนะครับแต่ให้ทำทุกวันนะจะดีนะฮะถ้ายืดเหยียดนี่ทำเช้ากับเย็นหรือถ้าเที่ยงด้วยจะเยี่ยมเลยโอเคเนาะพอได้นะครับ อ่าแล้วก็ลองเช็คเป็นเซตเป็นเซตเราจะได้รู้ว่าเราทำได้ขนาดไหนแล้วสุดท้ายมันจะดีมากโอเค ขออีกท่าหนึ่ง bridging ครับนอนหงาย เป็นท่ากระตุ้นกล้ามเนื้อสะโพกอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่ควรจะทำเลยนะครับก็คือนี่ครับฟึบยกก้นสูง นะฮะตัวจะตรงไปกับนี่เลยอ่าระวาง สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเหมือนกันเวลาวางวางช้าๆพอได้ไหม ได้ไหมครับมีใครเคยทำไหมท่าพวกนี้ผมสอนเยอะอยู่นะจริงๆมีคลิปสอนนะครับก็ใครถ้าสนใจวิธีการรักษาพวกนี้ไลฟ์สอนก็กดติดตามไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจพวกเราทำด้วยแล้วก็ subscribe ในช่อง YouTube Channel เราด้วยนะ พอได้เนาะสิบครั้งเป็นหนึ่งเซต สามถึงห้าเซต
เจ็บ ควรทำต่อไหมคะ
ถ้าเจ็บไม่ทำแล้วครับเจ็บนี่คือเจ็บแบบไหนเจ็บแบบตอนยืดเจ็บหรือว่าทำแบบนี้แล้วเจ็บถ้าทำแบบนี้เพิ่มความแข็งแรงแล้วเจ็บเนี่ยอย่าเพิ่งทำแสดงว่าเรายังไม่แข็งแรง เนาะแต่ถามว่าควรจะทำในอนาคตควรมากๆเลยนะเพราะว่าเนี่ยเรายังไม่พร้อมไม่เฉยเหมือนผมช่วงที่เจ็บใหม่ๆผมก็ทำไม่ได้อ่ะต่อไป ทีนี้เราจะเพิ่มความแข็งแรงเป็นข้างๆนะยกขาข้างหนึ่งนะ อ่ะยกก้นครับไม่ไม่ตั้งไว้นี้ ยกก้นยกก้นยกก้น ขาข้างเดียว single leg ใช่ ไหวไหมนี่ เอายกขึ้นสูงกว่านี้โอเค เห็นไหมฮะ ขาสะโพกข้างนี้จะสูงนะจะออกแรงเยอะนะครับวางลงในกรณีที่แข็งแรงแล้วนะแต่ถ้าไม่แข็งแรงก็เอาเท่าที่ได้เนาะ โอเค อย่างที่บอกครับเราต้องไปฝึกบ่อยๆพวกนี้มันจะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นอาการปวดสะโพกมันจะค่อยๆหายไปนะครับแต่อย่างที่บอกเราต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็มาทำท่าพวกนี้แล้วหลังจากทำเสร็จเราควรกลับไปยืดอีกสักนิดหน่อยก็จะช่วยได้ช่วงแรกยืดนิดๆไม่ต้องไม่ต้องถึงสิบครั้งก็ได้นะครับถ้าอาการดีขึ้นแล้วเราอยากจะ strength พวกนี้แล้วเราค่อยมามาเพิ่มความแข็งแรงพวกนี้เสร็จพอเพิ่มความแข็งแรงเสร็จเราไปยืดเยอะขึ้นก็จะดี โอเค พอได้เนาะเป็นไอเดียอ่ะสุดท้ายนอนคว่ำดันพื้นเป็นท่า McKenzie Exercise จบแล้วครับนี่คือท่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทถามว่าควรจะทำไหมอย่างที่บอกบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่า อาการที่ตรวจเนี่ยถึงแม้ว่าเอ้ยตรวจแล้วมันชัดนะว่าเป็นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทแต่มันอาจจะมีหมอนรองกระดูกซ่อนอยู่ก็ได้ก็ได้อาจจะเป็นไม่เยอะหรือว่าจะมีดังนั้นเราก็ทำป้องกันไว้เลยแล้วมันก็ทำให้ mobility การเคลื่อนไหวของหลังเราดีขึ้นด้วยพวกนี้ก็ช่วยได้นะครับโอเคมีคำถามไหมครับจบแล้ว
กระดูกทับเส้นทำแบบนี้ได้ไหมคะ
แบบนี้ได้เลยแบบเมื่อกี้ด้วยได้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้ากอดถ้าเป็นช่วงที่อักเสบมากๆการกอดเข่าชิดอกเนี่ยให้ให้หยุดก่อนอย่าเพิ่งทำ นะครับ เน้นท่านี้ดีกว่าถ้ากระดูกหมอนรองกระดูกทับเส้นเนาะหมอนรองหมอนรองนะ
หมอนรองนะคะพอดี คุณตุลไม่แน่ใจว่ากระดูกหรือว่าหมอนรองกระดูกนะคะ เขียนมาว่ากระดูกทับเส้น
อ่า ต้องแยกให้ออกตัวกระดูกทับเส้นกับหมอนรองกระดูกทับเส้นไม่เหมือนกัน หมอนรองกระดูกนี่กลับเข้าที่ได้แต่ถ้าเป็นกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทจะไม่ไม่เข้าแล้วนะแต่เราต้องทำไม่ให้มันเคลื่อนมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นกระดูกทับเส้นท่านี้ก็ต้องเลี่ยงถ้าเป็นตัวกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทท่านี้ต้องเลี่ยง ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่สนใจไลฟ์สอนแบบนี้มีอาการยังไงอยากให้เราสอนแบบไหนก็แนะนำกันเข้ามาในคอมเมนต์อ่านแชทสดตลอดเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ดาวแล้วก็เป็น supporter ให้พวกเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สอนให้ไลฟ์บ่อยเลยช่วงนี้ช่วงนี้นี่อาทิตย์ละหลายครั้งก็กดติดตามไว้นะครับถ้าใน Facebook จะกดเป็นอะไรฮะเป็น ติดตามเห็นก่อนใครเนาะส่วน YouTube จะเป็น subscribe กดกระดิ่งนะเวลามีคลิปใหม่หรือว่ามีไลฟ์มันก็จะเตือนขึ้นมาได้ใครที่มีปัญหาอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ที่เรากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ใน ไลน์ ของเรานะ at บัณฑิตคลินิกครับ at bunditclinic ก็ถามเข้ามาจะมี list ให้เนาะว่าเรามีประวัติการรักษาแล้วก็ ใส่ประวัติเข้ามาเดี๋ยวจะมีทีมนักกายภาพช่วยตอบนะครับส่วนถ้าใครอยากได้ท่า exercise พวกท่าที่เราสอนพวกนี้แหละเกี่ยวกับโรคที่เราเป็นเนี่ยหรือว่าที่คลิปที่เราสอนไปหลายๆคลิปเลยก็ถามเข้ามาได้ขอเข้ามาได้เลยเดี๋ยวจะส่งคลิปลิงก์ให้เนาะก็สามารถไปดูได้ในช่อง YouTube Channel นะครับ โอเคใครที่อยากรักษากายภาพบำบัดโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับคลินิกเราเปิดอยู่นะครับมีสองสาขาด้วยกันส่วนถ้าใครไม่สะดวกมาคลินิกสามารถ telemed นะ telemedicine เป็นวิดีโอคอลพบกับนักกายภาพได้นะครับอันนี้มีค่าใช้จ่ายก็ทักเข้ามาใน inbox หรือว่าสอบถามได้ทาง Facebook Fanpage ได้เช่นเดียวกันครับโอเค วันนี้ประมาณนี้นะครับกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแยกกันอย่างไรนะครับลองตรวจประเมินดูคร่าวๆนะครับแต่อาจจะต้องใช้คนช่วยเนาะถ้าแบบไม่ใช้คนช่วยก็สอนไปแล้วลองลองเช็คดูแต่ถ้าไม่มั่นใจ <coughs> ยังไงก็ต้องปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดให้เขาวางแผนการรักษาต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมออกกำลังกายและดูแลตัวเองให้ดีอาการมันจะดีขึ้นครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ หากท่านชื่นชอบวิธีการไลฟ์สอนรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตแบบนี้สามารถกดไลค์กดติดตามพวกเราได้ใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับชื่อเดียวกันเลยส่วนถ้าท่านสนใจอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ at บัณฑิตคลินิกครับ at bunditclinic ครับ at bunditclinic ครับส่วนถ้าท่านต้องการรักษาแบบกายภาพบำบัดสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด สามารถนัดหมายจองคิวล่วงหน้าได้กับบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขานะครับแล้วพบกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ